เมื่อพูดถึงพริก หลายคนคงจินตนาการถึงความเผ็ดร้อนออก รสชาตินี้เหมือนจะเป็นรสชาติที่อยู่กับคนไทยมาช้านาน ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ น้ำพริกปลาร้า คั่วกลิ้ง แกงเหลือง น้ำพริกตาแดง น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกกะปิ ต้มยำต่างๆ ล้วนมีพริกเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้น แต่หากรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการแสบท้อง ปวดท้อง
สิ่งที่ต้องบอกก่อนก็คือว่าเวลาเรากินอาหารเผ็ดนะคะ กินหรือกินรสเผ็ดเนี่ย มันมักจะมีสารส่วนหนึ่งซึ่งมาจากพริกนะคะ สารตัวนั้นคือแคปไซซินนะคะ ตัวแคปไซซินเองเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกแสบร้อน หรือระคายเคืองต่อเยื่อบุต่างๆในร่างกายเรา ส่วนใหญ่โรคกระเพาะอาหารเนี่ยนะคะ มีหลายสาเหตุ เขาพยายามคิดกันหลายอย่างนะคะ อันที่เป็นสาเหตุได้หลายๆที่ที่ที่เด่นชัดก็คือการได้ยาบางชนิด ที่ทำให้การป้องกันของเยื่อบุทางเดินอาหารหรือในกระเพาะอาหารมันเสียไป ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เกิด ไม่ได้ทำให้เกิดโรคกระเพาะ ส่วนหนึ่งก็คือการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา คำแนะนำสำหรับโรคกระเพาะเนื่องจากการกินเผ็ดไม่ใช่ปัจจัยเดียว มันจะเป็นปัจจัยเบื้องต้นที่หมอพูดถึงไปแล้ว ดังนั้น ปัจจัยใดที่กระตุ้นทำให้เรามีอาการ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง การกินที่ไม่เยอะเกินไปนะคะ ไม่มันเกินไป เรื่องมันนี่สำคัญ นอกจากเรื่องน้ำหนักแล้วก็จะยังเป็นเรื่องการเกิดอาการของโรคกระเพาะอาหารนะคะ กินอาหารที่มีกากใยให้เหมาะสม ค่อยๆเพิ่มนะคะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการ ดื่มน้ำให้ปริมาณมากพอด้วยนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งที่อาจจะสำคัญถัดมาก็คือการที่กินให้ตรงเวลาในคนที่มีอาการนะคะ